สวัสดีครับ พี่น้องปายสุขุสุขคนครับ เมื่อนี้ก็ อยู่กับผมครับจ่าแมนครับจ่าแมนคนบ่ย้านเมียครับทั้ง รายการสารคามน้ำบ่ต้องครับ มื้อนี้มาเสี่ยงดวงครับพี่น้องครับเดินทางมา ร้อยกว่ากิโลครับ เพื่อมาหนองนี่ครับ เป็นหนองบ่อหานครับ บัตรคนละพันหานะครับเนี่ยอยู่ที่บ้านผือครับ อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มากับเสือขี้มือเอาครับเนี่ยเสือเข้มลงไปแล้วครับนี่ครับ นี่แหละกำลังถือแหนะครับเสือเข้มครับส่งตัวแทนพานสีมาให้ลงครับมื้อนี้ให้มาเบิ่งน้ำมันซื้อครับ พานสี สวัสดี เอฟ ซี นี่ คือเก่าครับพานสีมาคือเก่ามันไม่ได้ตึกแหกันเลย นี่เจจูครับ ผู้จัดการส่วนตัวผมครับนี่ ผู้จัดการส่วนตัวผมกับมาครับมื้อนี้ บัตรแพงมาเบิ่งมานะย่าน ย่านตัวว่าเอาเงินมาเล่นครับ ติดตามมาครับ เดี๋ยวรอเวลาไปโดนครับเฮียแรกที่เบิ่งกันครับพี่น้องครับ เอาแหแรกครับประธานมันเปิดแล้วครับ เรียบร้อยครับเอาบัตรปัญหาครับพี่น้องรุ่นกันมั้งครับ โอ้ยเป็นภาพที่สวยงามครับ สวดซาดสวดซาดแหฟังกับมี่ครับ แหฟังไม่ผู้เดียวครับนี่แหละบัตรปัญหากันนะครับพี่น้อง อ่ะเสียยิ้มไปแล้วครับ เดินทางมาร้อยกิโลครับเมื่อนี้ ความหวังก็อยู่กับเสือคิมผู้เดียวเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวทางชัดเลยครับพี่น้องครับ ว่า เสี้ยนทางไหนครับตอนนี้มันแบ่งไม่ออกครับเพราะว่าเสือมันสีเดียวกันมาเลยครับ เสี้ยนทางไหนสิเป็นที่หนึ่งครับมื่อนี้รางวัลโมมี่นะครับมื่อนี้เพิ่นตัดออกแล้วครับคนมาประคบ เอา เอาเอาเออ เอาเอาเอา <laughs> จมมาได้แพ้ เสียงเฮ่ตึมเลยครับพี่น้องครับ มาสิพ้นแล้วว่าละมื้อนี้ฮอดเที่ยงนะ <laughs> โอ้พ้นแล้วบ่เนาะบัดนี้เนาะห้าวขึ้นมาครับ เป็นหมู่เป็นฝูงเลยครับ ช่วงนี้มันติดแหนแล้วครับฟังนี่ ติดแหนกันห้าวก่อนครับเดี๋ยวมันก็เบิดแล้วครับ ปลามันหลายแห้งครับพี่น้องแต่ว่าพูดนะครับปลาบึกขึ้นนี่แล้วครับเป็นบ๊อบ ปลาหลายแห้งครับแต่ว่ามันมันมันแหนหลายครับช่วงนี้เดี๋ยวแหนแหนแปลนครับ รุ่นเสือคิมต่อเลยครับ เอาละครับเอา ห้าวเลย <laughs> เอาใจเย็นมานะ <laughs> เสือคิมมาใจเอาถอดหมวกแล้วครับบาดเดี๋ยว เริ่มสั้นครับเริ่มสั้นครับเสือคิมเริ่มสั้น <laughs> เออ เอานี่แหละครับตัวแคมครับ อ่ะลงแล้วลงแล้ว แหเฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ครับแหด่างนี่เฮ็ดแห แหบึกครับ ตบหัวหน่อยคิมตบหัวหน่อย ถือของไงครับลงมุดเลยครับ เออ ตบหัวแล้วทางคุณตบหัวแล้ว อ่ะ เบิ้งเบิ้ง สั้นแล้วครับคิมสั้นแล้วเสือคิมสั้นแล้ว เอาละครับได้รุ่นนะครับพี่น้อง ดึงกันมาแล้วครับเสือคิมโอ้ เออ เข้ม โยมมันขึ้นมารอดโยมมานั่งทับออกไปละ เอา เอาได้แล้วครับเสือคิมครับ บึกครับตัวแรกครับบึกตัวแรกเลยครับ เอา มาแล้วครับมาแล้วครับมื่อนี้ เอาเอา เอาเสือคิมครับเสือคิมครับดึงกันมาแล้วครับบึกครับบึกบึกบึกตัวที่สองครับ โอ้มาตรฐานครับ สมเม็ดแหเด็กครับนี่แหดังหนักหกโลกว่านะครับแหดังเฮ็ดแล้วเมื่อคืนนี่ครับ มาปราบปลาบึกโดยเฉพาะครับ โอ้มาตรฐานครับเสือคิมครับ เอา สวยงาม เมื่อยไป ให้พานสีขึ้นไปยืนบ้าเนี่ย <laughs> เขียนเลยแหมันหนัก ไม่ได้หนักปานมาหนักแห
ปลาอยู่แจวพุ่น
นี่เดี๋ยวเข้มนี่ไพ่ตัวหนาเลยนะ ป้านี่แม่ไพ่ตัวกันเลยดิ
มันแหน่หนาดิ โอ้ยคันมันแห
อ๋อเบิ่งครับเบิ่งห้าวขึ้นมาครับบ่มันป่าเด้ครับนี่แหน่
แหน่ได้โคตรแล้ว
ปลาน้อยมันก็ออกเบิดแล้วครับแบบนี้ ติดแต่ตัวใหญ่นะครับ
แหน่หนา
แหน่มันหนาอย่างครับ
แหน่หนาแฮง
กระโหขึ้นมานะครับกระโหขึ้นมาสองตัวแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ยอยู่ในนี่
บึกขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ
อยู่ในปลานี่
แล้วกระโหเพิ่นมามีหลายครับ แล้วถ้าเบิ่งกันครับว่า ใส่ใหญ่ที่สุดมันสิจักโลครับบัดนี้ บ่หลุดดิล่ะอยู่อีดิล่ะเห็นบ่เรากลมนี่ล่ะ เห็นบ่ครับเสียจริงแดงครับ เอา
แล้วเราก็
เอาเอาเอาเรายกบ่ขึ้นตัวน่ะ
อยู่บ่พ่อใหญ่เจ้า
เรายกบ่ขึ้นเรายกบ่ขึ้น
เราทำท้า
เออ บ่กล้ายกเลยว่าได้ลงแล้ว
เอาเราก็บ่ดึงขึ้นมาเราคือปล่อยไว้ เต เท่านั้นก็มานอยู่นั่นเท่าพุ่น เท่าแพ้ที่สอง เท่าคือวัยรุ่นก็บ่รู้ นั่นเราคือนั่งดึงสันแม่น
โอ้ยที่เราสิลงแหละ
โอ้ยน้องคิมกูนักเฮียเป็นจังไดเนาะ ในแล้วกลุ่ม
พี่ทางพี่ของแท้ครับบัดนี้
อันนี้
นี่เอา เอา เอาเอาทองขาวจันพันน่ะ บึกบึก พวดอ่ะ
ป้าตัวบักใหญ่
เขาคู่นี่ดิ เขาคู่บ่อ่ะ ปาถั่ว
กดหัวไว้เลยเรา
เอา
สองเลยวะ
ขึ้นสอง
สามหมดแล้ว
สามดิ
เออ
ปาดมันมาเป็นหมูเลยตัวนี้
เอา
เอาเอา
คือลงน้ำดีบัดนี้
ปาดทั่วเที่เดียวเลยครับ สามเลย
เอาน้องคิมสิไปใส่บัดนี้ เปลี่ยนหม่องติ
แม่งสามตัวครับปลาบึกครับ เข้าพร้อมกันเลยครับ ปาดแหงเองอยู่ได้
ใส่พุ่นน่ะอุ้ยแม่นเจ้าของมือเสียแดงพุ่น
พี่ละของแท้กันพี่เห็นบ่สามเลย
บัวพ่อใหญ่เสียแดงหันไหนบ่เราลงไปงุ้มมันเหรอ
เอาเสือแดงครับ
นั่นดึงขึ้นเหรอ
กำลังห่าวขึ้นมาครับ เอา
ป๊า
เอา
ด
เอาเอาเอาอย่าล้มเด้อพ่ออย่าล้มเด้อ
แพ้สิคว
เอาเอา
ป๊าด
<laughs>
ป๊าดแม่นเบิ่งนวลเฮ็ด
เฮ็ดลุงงงลิงยิงอยู่บาดนี่เอา ปาดป่าครับใหญ่กว่าคนนะครับเห็นบ่ครับ
สองโตแม่แม่น สองโตเลยแม่เราได้เทียเดียวแม่
ป่านี่ครับพี่ทั้งแพร่เสียงแดงครับ เบิ่งเลยพี่น้องครับ บึกใหญ่ครับ
สองโตแม่เทียเดียวเฉพาะเราดึงบ่ได้
ปะทั่วมันใหญ่คักใหญ่แน่ปานนั้นติ ใหญ่ซ้ำคนเลยครับผู้ดึงขึ้นกับปลาตัวซ้ำกันครับ แม่นแล้วมาถิ่มปุ่มเนาะ
ผู้คนเราวนตัวหนึ่งสอง
ออกแล้ว
ตัวใหญ่เลย
บ่ออกจะได้เผา
โอ้ตัวใหญ่นี่พ่อใหญ่นี่
โอ้ไทยสบายสบาย
เออ เราได้ดี มาตามเราก็ได้เนาะ แต่พ่อใหญ่นี่ระบาดตามเราก็ นี่แม่หันหน้ามา ถือว่าตามเราก็ได้ เราเป็นหมอเด้
เอา หางตีเล็กหลังป้วงหลด
รู้จำ
คิมเอ้ยคิม
บ่รู้ดอก
คิม
รู้จังได๋เดี๋ยวนี้
จับหางมาเลยจับหางมาเลยนั่นละเออ
แม่นแล้วนั่น
เอา
เออนั่นล่ะ
ระวังเยียงมันเด้อคิมระวังเยียงมันเด้อ
ระวังแต่มันหลุดกับว่าเด้อมันงุ้มบ่ได้ที่
บ่รู้ดอก
อย่าสั่นอย่าสั่น เบิ่งเอาครับ เซียนคนแรกครับที่เอาแพร่ขึ้นมาครับเพิ่นว่าเพิ่นหนักป่าแห้งครับ เพิ่นว่าเดี๋ยวเอาขึ้นมาขายก่อนเพิ่นว่า จมขึ้นว่าละพอนี่ครับกระโหใหญ่ครับ แหมปลาบึก เอา โอ้ย อึ้งลึงอ่างลางอยู่บาดนี่ เอาขึ้นมากะโห
โอ้ตัวเดียวมันสิบโลสิบสามสิบสี่โล
บ่ต่ำบ่ต่ำกว่าสิบห้าครับตัวนี้
สิบสี่โล สามสิบสี่โล
โอ้ยบ้านหมูหน่อยครับ
ขาดไปตัวนึง ไม่ได้อยู่ รุ่นเดียวกันนี่นะ
ผมคิดยากก็ตอนคั่วนี่แหละมันสิคั่วจั่งใดนี่ จังสิคั่วแล้วสิบ่เมื่อยก่อนติคน
นี่ก็ปลาหางเดียว
เอา
นี่ปลาเล่นไฟ
ปลายังก็พ่อนี่
ปลากินเล่นไฟปลาเล่นไฟ
ปลากิเลียนไฟ
เดี๋ยวจะไปเอาสั่งมาก็ใส่มาคุยได้
เอามันคือหางแดงเลย นี่นะครับเอามารอบแรกด้วยครับนี่
อีกข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
เอามันเต็มแล้วครับเดี๋ยวเอามาเทก่อนครับ มันเต็มเอ่อเต็มถุงแล้วครับเต็มกระสังแล้ว เห็นแต่ปากอ้าผมโอ้โหยัน เอาผ้าสีเอาขึ้นมา นี่แหละครับรอบแรกนะครับมันเต็มถุงแล้วเดี๋ยวเอามาเทก่อนครับ
เนี่ยครั้งเนี้ย
เอาขึ้นมาเทครับเอาโจมขึ้นมาโอ้ย รอบแรกนะครับนี่ คิมคิมหน้าลงกันถ่ายรูปนะเดี๋ยวจะให้ภาพนิ่งมาเลย <laughs> รอบแรกรอบแรก รอบที่สองขึ้นมาครับรอบเก็บตกครับ เอาขึ้นมาเอาแหขึ้นมาพันสี นี่พันสีไปแค่กองเชียร์ครับมาให้กำลังใจเสือคิมครับ มาเบิ่งกันนะครับป่ารอบล่าสุด สุดก็อีกแล้ว
จังหวัน
<laughs> ขวาคือเขา
เออแค่ไหนวันไหววะ นัก
โอ้นี่ครับรอบเก็บตกครับหลังจากมาเทเต็มถุงเมื่อกี้นะครับ ยังในหลายเต็มอยู่ครับ ขนาดเก็บตกอะพอได้กินอยู่ครับอันนี้งามๆครับ สมัยนี้จากกันไปเพียงนี้ครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ